ទៅហើយនេះពីវាពងលោត
กดมา ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำเมนูกับข้าวครับ ที่ง่ายง่ายและอร่อยครับผม เดี๋ยวรอดูกันครับ เมนูที่คนที่เมียไม่อยู่นะครับ แต่กินง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ที่แรกเราเสียบปลั๊ก ครับ ไปหาน้ำก่อนแป๊บนึง โอเค เราใส่น้ำ ครับ กินง่ายง่าย แป๊บเดียวครับผม ไม่ต้องยาก อยู่คนเดียวครับ เราเปิดเลย เล่นให้มันให้สุด และใส่อะไรวะ
อะไรนะ
ปิดฝา ให้น้ำเดือดก่อนครับ ให้น้ำเดือดก่อน ผมจะทำเมนูให้อร่อยที่สุด วิธีทำกับข้าวง่ายๆครับ อันนี้เครื่องปรุงครับ มีพริก มีต้นตะไคร้ ป่าเดี๋ยว ทีนี้น้ำยังไม่เดือดนะครับ เทลงไปเลย และโยนจาน เสร็จแล้วครับ เราต้องโยนจานด้วยครับ ไม่ต้องเก็บไว้ <laughs> ง่ายๆ ง่ายๆครับ
กูทิ้งแล้ว
ทิ้งเลย เสร็จแล้วทิ้งเลย
ปีนตีน เอาเลย เอาเลย เอาเลย
โอเคครับ ตอนนี้ก็น้ำก็เดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้ว เราก็ต้องใส่นี่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่มือกล้องไม่อยู่ครับ เราใส่นี่ก็ โยนใส่ไปเลย ไม่ต้องคิดมากครับผม โยนใส่ไปก็ปลานี่ก็ อันนี้คือปลานิลครึ่งตัวครับ ปลานิลก็เราอยากโยนนะครับ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นเอาครับ เราค่อยๆลงไป แล้วก็ ปิดฝาครับ จะเพิ่งปรุงนะครับ และรอประมาณสัก 5 นาทีครับผม
បងប្អូនមើលចុងភៅពិសេស
นี่เสร็จแล้วครับผมผ่าน 5 นาทีไปครับเดี๋ยวเราก็ปรุงเลยครับแต่ไม่ต้องปรุงเยอะมากนะครับ เราแบบว่าตำน้ำจิ้มอีกครับ ตำน้ำจิ้มครับผมเราไม่ต้อง ปรุงเยอะนะครับ เดี๋ยวจะกินกับน้ำจิ้มไม่ได้ครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ ใส่เกลือก็นิดนึงครับผม แล้วก็ใส่เกลือไปเลย เอาประมาณแบบพอดีนะครับอย่าเค็มมากครับ เดี๋ยวก็ทิ้งครับถ้าเค็มนี่กินไม่ได้ก็ทิ้งครับ ใส่ไปเลยครับ ดูด้วยครับ คนที่ไม่มีเมียนะครับ อยู่คนเดียวครับ แบบเอาตัวรอดได้ครับผม แบบง่ายๆครับ โยนทิ้งไป โยนไปครับ อันนี้ก็เราจะมาตำน้ำจิ้มครับ มาตำน้ำจิ้มครับผม อันนี้โยนไม่ได้นะครับห้ามโยนนะครับ เดี๋ยวมันไม่มีใส่ไว้มากครับ นี่ก็ ตำน้ำจิ้มไปใส่ไป พริกนี้ก็เด็ดมาด้วยครับ ใส่ตรงนี้ไม่ได้ครับ คนกินนะครับ ใส่ไป ใส่ไปเลย ใส่ไปครับ โอเค เริ่มตำแล้วครับ ใส่ชูรสครับ ประมาณนี้ ใส่ไปเลย อันนี้โยนไม่ได้ครับ อย่าไปโยนทิ้งนะครับ ตามโอ้เล่น นี่ก็แซ่บ <laughs> แซ่บหลาย ตำเสร็จแล้วครับ ก็เทน้ำใส่นิดนึง เทน้ำใส่ลงไป ลงไป โอเคมา ดูจะกินได้ยังไงนะ ลองดูครับ ฝีมืออาชีพครับ บีบมะนาวไป นี่ดูดีๆนะครับไม่ใช่ส้มตำนะครับ มะนาวไป เอาลูกหนึ่งเลยครับ มะนาวเยอะ เปรี้ยวเนี่ย เดี๋ยวครับแป๊บนึง ชิมรสชาติดูก่อน นี่นะครับ មនុស្សប្រុសដែលប្រពន្ធមានเด้อ ប្រពន្ធមានក៏ធ្វើចេះហើយនេះ ស៊ីស្រួលស្រួលណា
បាក់
មនុស្សមានប្រពន្ធ
នឹងបាក់លាកហើយដល់ពេលហើយឡាសេទៅ
อร่อย
អរ៉យមក
ឆ្ងាញ់ ឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូន នេះក៏บีบมะนาวไปครับ บีบเลย
អានេះជីទៀតងាប់ហើយ
แบบง่าย
ๆ ថត ง่ายๆ ហៅងាប់ហៅជើងវាយដងស្នួ
ได้หมด เดี๋ยวว่าคนดูเขาตกใจ อันนี้อะไรวะ ทำได้ไงวะ ทำได้สิครับ
ងងឡានតយមក
ลองชิมดูครับ
ឈ្មោះចូល អាចារ្យទៅទៅថត
ยอดเลย
បាច់ឈ្មោះទេស៊ីមួយគ្នាទៅ
ยอด ยอด
ไม่ไรอ่ะ
អត់មានជីមានខ្ទឹមសោះបង
มี មាន
នេះ
ครับ
នេះ
เย็น ตักเลย นี่นะ หนึ่งรอย មានควันมือให้ เพชรตันซี่เรียบร้อย បើមិនឆ្ងាញ់
ក៏ត្រូវតែស៊ី
ត្រូវតែស៊ី
ចាប្រហែលហ្នឹងមិនយកបោះយកបោះទៀតទៅ
เก็บเก็บ
បាត់ទេណា
เสร็จแล้วครับ
Jalan-jalan លេង
เดี๋ยวจะทำเมนูที่ว่าเด็ดๆ ให้ดู โอเค สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ต้มปลาเมื่อกี้นี้ครับผม ลองดูครับ ทำเสร็จแล้ว ลองดูครับ พ่อแม่พี่น้องเด้อ โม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  សាកមើលទាំងអស់គ្នាเด้อ នេះយកមកអោយគេភ្លក់មើលនេះ យកមកគេភ្លក់មើលឆ្ងាញ់ ผ่านអត់ បើថាผ่าน បើថាមិនผ่าน ចេញក្រៅហងប្រុក អានោះមុខហងគិល ผ่านណា งั้นพระสักมือมาชิมดูก่อน
กินเลย
เร็วเร็วเร็ว ผ่านไหมถ้าไม่ผ่านก็เททิ้ง ทำไหม
ให้มามันแดงไหม
ของเรามีเยอะ นี่ครับ เอามาให้แบบผู้ชิมครับ ผู้ลองผู้ลอง
ผู้เชี่ยวชาญ
<laughs> วิชาเขาเยอะ เขาเรียนมา <laughs> ว่าไงว่าไง เอออร่อยอร่อย โอเคครับ ขอบคุณครับผม